นี่ มีหรอกสูงต่ำเนี่ยแข็งนิ่ม
เดี๋ยวน้ำใส่แก้วไว้พี่
นี่ถอดมังกรไปแล้วนะครับกำลังถอด
โชคหน้า
ดิสเบรก เอ้ยแก้ไขถอดปั๊มหน้า ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนถอดเซนเซอร์ ABS
ไม่ใช่แก้ใส่เท
อันนี้ช่างอะไรครับ
ช่างเหนียวโมไฟครับ
กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ถอดปั๊มหน้า
อาจจะกำลังทำอะไรให้ลูกค้าครับ
โหลดหน้าครับ3 นิ้ว
โหลดโช๊คหน้าครับ3 นิ้ว โหลดโช๊คหน้า Xmax 2021นี่ช่างบอลทำอะไรอยู่ครับ
เปลี่ยนสีครับ
เป็นชุดสี อันนี้น้าเอกอะไหล่ซิ่งครับ นี่อยู่ขั้นตอนการถอดน็อต หกเหลี่ยม ยึดโช๊คตัวบนนะครับ ข้างขวานี่เราต้องถอด ต้องเก็บของนะครับน็อต3ตัวแล้วก็ ถอดน็อตยึด โช๊คตัวบนน็อตเหลี่ยม กีถอดลำบากนะครับเลยต้องเปลี่ยนวิธีครับ
ไว้นี่เผื่อได้ใช้
แล้วถอดน็อตตรงนี้นะครับ2ตัวน็อตตรงนี้
มั่วคุณดิวงานกันอยู่รู้มั่วตลอดเลย
ออกยังไงใส่ไว้
โช้คหลังไม่ได้ใส่แล้วก็เด้อ เดี๋ยวสองล่าง ติดวางมันติดนั่นน่ะ
เอาออกเหรอพี่ อ๋อเลยใส่เลยก็ได้พี่บานเดี๋ยวผมลดลงให้
ออกแล้วมั้งน่ะ ถอดกระจกดอกกาวนะครับ
ได้แล้วบอกนะ
ข้างในจะเป็นน็อตหกเหลี่ยมเบอร์4
เกี่ยวนี่ ดึงออกเลย หรือไม่ต้องกลัวมันเจ็บ เดี๋ยวแหวกนี่ออก
ถอด ฝาข้อแปดนะครับ
อ๋อฝั่งอ๋อ
แล้วถอดน็อตเบอร์10
335สวยกว่า
บอกมาแล้วบอก
310มันเตี้ยกัน
ถอดน็อตเบอร์10
แล้วไขควง2ตัวครับ
แล้วก็ไขควงนะครับ2ตัวครับนี่ครับ1 2ตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ตัวหนึ่งครับ บอกวาร์ปช่างหน่อยครับ
บุกก็ธรรมรัฐเสียไม่ได้
Facebook อะไรนะครับ
บุกก็ธรรมรัฐเสียไม่ได้
นี่ก็ เป็นชุดสีกันอยู่นะครับ นี่ครับเอาเหลี่ยม
ใส่เสร็จแล้วใส่อยู่บล็อก
ถอดยึด โชคตัวบนนะครับเป็นน็อตหกเหลี่ยมเบอร์5ป่ะ
เบอร์6มั้ง
เบอร์6
เออมันใช้ตัวนะตอนนี้ขายอ่ะ แม่งขายดีกว่าตัวนั้นอีก
ก็มันสู้ทำมาจากตัวนี้
ใช่ปะ
เออ
น็อตยึดโชคจะมี2ตัวครับนี่เบอร์2อีกตัวนึงครับ
เบอร์14เบอร์
ไอ้เบอร์14เบอร์4อีกตัวหนึ่ง
เนี่ยมาดูเนี่ยโชคถอดเป็นไงใส่ยังไง แล้วตอบบลูทูธได้ไหมน่ะ เอาดิ
ต่อได้บลูทูธอ่ะ
บลูทูธกับไมค์ใช่ไหม
ได้
ต่อบลูทูธก็ได้ เขาถามมาเขานั่นมาดีกว่า ไม่ได้เขาถามเรา เอาเลย เอาแบบ บอกเป็นสตรอง
ถอดน็อตยึดแกนโช๊คครับ อันนี้เหมือนทีม เซอร์วิสฟอร์มูล่าเลยนะครับแบบไวมากครับ อันนี้ช่างอะไรครับ ชื่อช่างอะไรครับ
ช่างบอลครับ
มี warp ไหมครับ warp เฟซบุ๊กไหมครับเฟซบุ๊กชื่ออะไรครับ
ไม่มีครับ บอลอยู่ไม่สุขครับ
บอลอยู่ไม่สุขนะครับ ทีมฟอร์มูล่าเลยครับดูครับ โหลดเซ็ตโชคร้านน้าเอกอะไหล่ซิ่งนะครับไวนะครับ นั่งรอถอดได้เลยครับ
ผมซื้อมันหมูก็ได้
อันนี้คือ บรรยากาศรอบๆร้านนะครับตอนนี้ อันนี้ ทีมงานอะไรครับช่างไฟเลยนะครับตุ๊กแกอะไรครับ ดูคลิปนี้แล้วทำเองที่บ้านได้เลยครับ ถ้าเครื่องมือไม่มีก็ มาทำที่ร้านเอกอะไหล่ซิ่งได้นะครับคุณก็คุณพาตกหนึ่ง search Google Map ร้านเอกอะไหล่ซิ่งได้เลยครับ
นะบุ๊ทแก้มขวาอยู่ไหน
นี่รถ Xmax นะครับ 2021 นะครับยังไม่ได้ป้ายเลยครับ
ปั๊มอะไรวะ
ไหนอ่ะ
รถ 2021 จะมีเซ็นเซอร์ O2 นะครับ อยู่ตรงที่ท่อนะครับ
เนี่ยทำง่ายๆ เนี่ย เอามือเนี่ยทับใส่ตัวไม่ มันก็สั่นไปสั่นมา เจอว่าตรงนี้อ่ะ
อันนี้อยู่ในขั้นตอนการประกอบนะครับ เอ้ยแก้ไขครับ ขั้นตอนการใส่
ใส่ไหมเนี่ย ได้ของแม่เหรอ
เพื่อไฟเลย
อันนี้ไว้ที่เดิมไง สุดท้ายรถพี่อ่ะ
ต้องทดลองหมุนด้วยนะครับเพื่อน
ฮะ
ไว้ชนอะไรไหม คลิปนี้ดูยาวนิดนึงนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราต้องลองเอาแกน ล้อใส่นะครับ ดึงเข้าดึงออก
เราไป
เราต้องเสียบ ลื่นอย่างนี้นะครับ ยึดน็อตเบอร์14
ก็ใช้14ยัง
ประแจเหรอ
อยากให้มันเจอหาเลย
แล้ว
นี่ก็ใส่ล้อครับ
ไม่เห็นก้านบางอยู่หลังตู้ แต่อยู่ร้านเนี่ย พี่ได้เอาน็อตการขโมยมาป่ะเนี่ย
กด นี่ครับใส่ขั้นตอนใส่ปั๊มเบรกเสร็จแล้วก็ ใส่ตัวจับนี่ครับ ABS ครับ เซนเซอร์ ABS ใส่บังโคลน ใส่บังโคลนก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ อันนี้โหลดกี่นิ้วครับ
2 นิ้ว 3
2 นิ้ว 3นะครับ
ตัวใหม่โหลดแบบไม่ต้องตัดแกน โหลดจากสปริงตัวข้างในอย่างเดียวครับ
โอเคจบนะครับ